สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้เบเบ้กับสิมาเล่าสิบสมุนไพรควรปลูกไว้ในบ้านมีอะไรบ้างนั้นมาฟังกันเด้อจ้า ก่อนสิไปฟังกันนั่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเบเบ้นำเด้อจ้า อ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็มีข้อมูลมาให้พี่ให้น้องได้ฟังเกี่ยวกับสิบสมุนไพรควรปลูกอันที่หนึ่งได้แก่กระเพราแดงจ้ะพี่น้องกระเพราแดงนี่ก็สิมีรสเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสรรพคุณนี่ก็แก้ปวดท้องแก้ท้องอืดท้องอ่าแก้ลมจุกเสียดแน่นท้องจะขับลมได้ดีเหมาะสำหรับใส่ในเด็กน้อยเด้อจ้าแล้วก็ขิงจ้ะอันดับสองได้แก่ขิงมีรสเผ็ดหวานบรรเทาอาการ แก้ท้องอืดขับลมแน่นจุกเสียดบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนจากอาการเมารถเมาเรือได้จ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็นอันดับที่สามได้แก่ตะไคร้จ้าพี่น้องตะไคร้หรือบ้านเฮาเอิ้นหัวกิ่งไข่หัวสิงไข่ก็ได้เนาะจ้า ก็สิซอยขับลมในลำไส้เจริญอาหารและก็ขับปัสสาวะได้ดีจ้าอันดับที่สี่ชาพูหรืออ่าผักอีเลิศบ้านเฮานั่นเองเนาะก็สิซอยในเรื่องของช่วยเจริญอาหารขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจ้ะพี่น้องอันดับที่ห้าได้แก่ บัวบกบัวบกนี่ก็สิมีสรรพคุณตามตำราไทยก็คือแก้ไข้แก้ร้อนในแก้ซ้ำในแล้วก็ถ้าใส่ภายนอกรักษาแผลก็เฮ็ดให้แผลหายเร็วจ้ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็เป็นยาอายุวัฒนะซอยเสริมความจำได้นำเด้อจ้า ต่อไปจ้ะพี่น้องอันดับที่หกอ่าอันนี้คุ้นชื่อกันมากเลยฟ้าทลายโจรจ้ะพี่น้องฟ้าทลายโจรนี่ก็สิมีรสขมแก้ไขบรรเทาอาการเจ็บคอบรรเทาโรคหวัดและใช้ได้ผลดี จะต้องรับประทานทันทีเมื่อมีอาการนอกจากข้อควรระวังคือฟ้าทลายโจรนี่หากใช้ติดต่อกันสามมื้อแล้วอาการบ่ดีขึ้นหรืออาการรุนแรงขึ้นควรหยุดใช้แล้วรีบปรึกษาแพทย์นะจ๊ะสิ่งต้องห้ามใช้ฟ้าทลายโจรเลยก็คือห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์และผู้แพ้นะจ๊ะเนาะอันดับที่เจ็ดจ้าใบมะกรูดจ้ะพี่น้องใบมะกรูดหรือมะกรูดอ่ะเป็นมะกรูดก็ได้เนาะผิวมะกรูดนี่แก้หน้ามืดจ้ะพี่น้องแก้วิงเวียนแล้วก็หน้ามะกรูดนี่แก้ไอขับเสมหะแล้วก็ใส่ บำรุงเส้นผมได้ดีน้ำเด้อจ้า มาเบิ่งต่อไปอันดับที่แปดจ้ะพี่น้อง อันดับที่แปดของเฮาก็คือ มะระขี้นกนะ มะระขี้นกนี่ก็แก้ไข้แก้ร้อนใน แล้วก็ผลอ่อนของมันนี่ก็สามารถนำมาต้มสุกกินกับน้ำพริกแล้วก็ช่วยซอยให้เจริญอาหารได้ดีจ้ะพี่น้อง สำหรับผลสุกสีเหลืองนี่ห้ามกินเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อาการคลื่นไส้อาเจียนเนาะ แล้วก็ผลการวิจัยพบว่ามะระขี้นกนี่สิมีสารซาแรนตินเนาะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานได้ดี โอ้ อันนี้ดีเลยจ้ะพี่น้อง ต่อไปจ้ะ อันดับที่เก้า เก้าเลยได้พี่น้อง ก็คือว่านหางจระเข้ วุ้นอ่าวุ้น วุ้นของหางจระเข้เนาะจ้ะก็สิมีรสเย็นจืดรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีจ้ะ และอันดับสุดท้าย อันดับที่สิบเนาะจ้ะ อันดับที่สิบนี่ก็ได้แก่สะระแหน่เนาะจ้ะสะระแหน่ อ่าก็บรรเทาอาการวิงเวียนหน้ามืดขับลมอ่า อันนี้ก็ เป็นสิบสมุนไพรที่เบเบ้มาแนะนำและก็ควรปลูกไว้ที่บ้านเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกะก่อนจากกันมื้อนี้กะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กับเบเบ้นำเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่เที่ยหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า